นี่คือรายการที่ทุกคนจะได้รู้จักนักธุรกิจและเกษตรกรไทยระดับประเทศ มาพัฒนาศักยภาพธุรกิจ ยกระดับความคิด ต่อยอดความรู้ด้านทรัพย์สินทางปัญญาของธุรกิจไทยไปพร้อมๆกันใน Business Class ธุรกิจพลิกชีวิต
สิ่งที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจเนี่ยผมว่าก็คือรากเหง้าครับเราเริ่มธุรกิจมาจากหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ซึ่งนาของเราครับผมเรากล้าที่จะพูดว่าสามารถถอดรองเท้าแล้วก็ลงเหยียบนาได้โดยที่เราเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับ
เพราะว่านี่ไร้สารเคมีเลย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จนนี่คือผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจ
นี่ครับ ข้าวเมล็ดข้าวเปลือก
ก็คือ
อ่าข้าวที่กระเทาะเปลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นข้าวกล้องครับอันเนี้ย
นี่แหละ เนี่ยสวยมากเลยเชียร์อยู่ที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยาค่ะ และพื้นนาที่อยู่ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของข้าวก่ำพันธุ์นี้พันธุ์พะเยากำลังจะสูญหายไป แต่มีบุคคลคนหนึ่งเขาตั้งใจรักษาไว้ พัฒนาต่อยอดเป็นกราโนล่าข้าวก่ำเป็นธุรกิจที่เติบโตมากทีเดียวค่ะ และนี่คือ Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตในวันนี้
สมันตาจักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาเทพยดาในรอบจักรวาลทั้งหลายจงมาประชุมกันในสถานที่แห่งนี้
อยู่กับผู้ชายคนที่เชียร์พูดถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเคนเคนเนต
สวัสดีครับครับคุณเชียร์
สุภัทรประทีป
ครับผม
เคนเนตนี่คือโตที่เมืองนอกเมืองนาอย่างเงี้ยพี่
ครับโตที่ชิคาโกครับอเมริกาเป็นอาจารย์ที่นั่นด้วย
ค่ะ
ครับสอน เอ็ม บี เอ แล้วก็
โอ้โห ตอนแรกนึกว่ามุกแบบทีมงานบอกว่าพี่เขาโตเมืองนอกนี่แบบมุกหรือเรื่องจริงเรื่องจริง
ครับ จริงครับ
เรื่องจริงนะคะทุกคน
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือจริงๆมาถึงเนี่ยตั้งใจจะมาเปิดทำถ่ายทำรายการกัน แต่ว่าได้มีโอกาสไปร่วมพิธีเมื่อสักครู่คือพิธีอะไรนะคะ
ครับ ชื่อพิธีแหกนานะครับถ้าภาษากลางก็แรกนาจริงๆเป็นเป็นกุศโลบายครับ
ค่ะ ยังไงคะพี่เคน
จะต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยทีเดียวอันเนี้ยเพื่อที่จะเป็นการมาร์คตำแหน่งของที่นาเราครับว่าเราอยู่ตรงไหนจะเห็นตุงรอบๆเห็นไหมครับ
อ๋อ เรียกเรียกว่าอะไรนะคะตุ
เรียกว่าตุงครับ
ตุงโอเค
ตุงเนี่ยเป็นธงของทางภาคเหนือครับ
โอ้
พวกแม่ๆเนี่ยในในชุมชนเนี่ยทำกันเองเลยนะครับสองเดือนนะครับ
เนี่ย เอาเหรอคะ
<laughs> ทำมือทุกอย่างผ้าตัดกันเองแล้วก็กระดาษนี่ตัดมือทุกอย่าง
อ่าฮะเชื่อว่านี่คือขวัญกำลังใจที่ดีนะเพราะดูสิแม่ๆนะโอ้โหปักปุกปักโยนแบบใบหน้ายิ้มแย้มไม่มีเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะก็คงเป็นที่ชื่นใจแหละนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นใจของเราเหมือนกันเพราะว่าพิธีที่หายไปนานแล้วเราได้กลับมา
ครับฟ้าดินเป็นใจครับวันนี้ไม่ร้อนครับ
ร่วมด้วย เนาะสุดยอดเห็นบอกว่าชีวิตเนี่ยคือไปแบบบิน first class แบบคือไปสอนที่นู่นด้วยคือทำหลายอาชีพมากๆกลับมา
ครับ
ผืนนาตรงนี้ได้ยังไงคะ
ครับ ต้องต้องเรียนว่าทำงานสาย hospitality ก็คือโรงแรมร้านอาหาร catering อะไรต่างๆ พวกนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำในซีรีส์ที่แบบว่าระดับโลก เป็น จี เอ็ม โรงแรมก็ทำมาแล้วอะไรต่างๆ แล้วก็เอ้ยเราอิ่มแล้วกับกับโรงแรม แล้วก็ชีวิตอย่างนั้นน่ะเอ่อเรารู้สึกว่าความสุขที่แท้จริงอ่ะเป็นความสุขทางกายจริงเหรอ แต่จริงๆต้องต้องต้องย้อนกลับไป สิบ ปีก่อนครับ
ค่ะ
เราเราส่งออกข้าวก่อนนะครับ แต่ว่าส่งออกมา หกเจ็ด ปีทำไมชาวนาไม่ดีขึ้นเพราะคนที่ได้เนี่ยก็คือโรงสี
อืม ค่ะ
trader แล้วก็ห้างครับ พวกนั้นได้ไปหมด
ค่ะ
หก เดือน ลงทั้งแรง ลงทั้งแบบเงิน ลงทุกอย่าง ตอนนี้เราก็เลยรณรงค์ให้คนกลับมาทำปลูกเป็นนาอินทรีย์ครับ
อา อย่างนานี้ก็เช่นกัน
นาออร์แกนิก อันนี้ สี่ ปีแล้วครับ
ไม่มีใช้อะไรที่เป็นเกี่ยวกับสารอันตรายยาฆ่าแมลงไม่มีเลยอินทรีย์ล้วนๆ
ไม่มีครับ ฮะ
นี่คือองค์ความรู้ที่คุณเคนเอามาถ่ายทอดถามนิดนึงว่า
ใช่ครับ ถูกต้อง
แล้วทำไมถึงเป็นข้าวก่ำที่จริงๆแล้วอ่ะเชียร์เกริ่นไปแล้วว่าอันเนี้ยพันธุ์เนี้ยกำลังจะหายไปจากบ้านเรา
ครับ ใช่ครับ
พี่เคนเอากลับมาได้ไงอะคะ
ความตั้งใจแหละครับ เพราะตอนที่ทำแบรนด์ข้าวเนี่ยเราก็ทำข้าวดีๆทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับ แต่เผอิญได้มีโอกาสมามาที่นี่ เราทำข้าวอยู่แล้ว แต่จะเปลี่ยนชีวิตยังไงให้มันดีขึ้น เราก็คิดสารพัดเลยครับ แปรรูปนู่นนี่จนมาคิดว่าสิ่งที่
ได้เดินได้เลยพ่อได้เลยค่ะพ่อระวังนะ
สิ่งสิ่งสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะไปกินน้ำ
จ้าจ้าพ่อ
<laughs> ครับ สิ่งที่ดีที่สุดในการทำธุรกิจเนี่ยผมว่าก็คือรากเหง้าครับ เราเริ่มธุรกิจมาจากหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
หลักสามห่วงสองเงื่อนไข ซึ่งต้องมีความรู้คู่คุณธรรมนะครับ แล้วลงมาข้างล่างเนี่ยเป็นความสมดุลก็คือทางสายกลางของศาสนาพุทธ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความยั่งยืน
เหมือนที่องค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเคยตรัสไว้เลยว่าในเรื่องของการที่อย่าจำว่าว่าเราเป็นใครแต่จำว่าเราทำอะไรก็พอ
ครับ ก็ไม่ได้อยากจากโลกนี้ไปด้วยความที่เป็นคุณเคนเนตที่เป็นคนโรงแรมใช้ชีวิตหรูหราไฮโซนะครับ
อืม
แต่อยากฝากอะไรไว้ให้กับแผ่นดินที่เราเกิด อยากสร้างความกตัญญูให้กับแผ่นดิน แล้วก็อยากที่จะสอนน้องๆรุ่นหลังนะครับ
ค่ะ
ว่าให้รู้จักกตัญญูกับแผ่นดิน แล้วก็เกิดมาทั้งทีอะครับ
อืม
ต้องทำอะไรเพื่อแผ่นดิน
ค่ะ
เป็นจุดที่เราใช้ดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
อืมอ่ะก็ลองดูนะจริงๆแล้วบางคนอาจจะมีภาพอุ๊ยในชีวิตความฝันฉันอยากจะกินหรูอยู่สบายบิน First Class หรืออะไรก็แล้วแต่ความคิดเหล่านี้ไม่ผิดเลยนะคะแต่ว่าลองดูว่าตรงไหนที่เป็นความสุขที่ยั่งยืนและแท้จริงเนาะอ่ะก็ไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะคะแต่ว่าพูดถึงเรื่องข้าวก่ำพะเยาจริงๆคำว่าข้าวก่ำเนี่ยเชื่อว่าเชียเคยเห็นมีหลายสายพันธุ์มากๆแล้วทำไมสายพันธุ์พะเยามันถึงจะหายไปแล้ววันนี้นำกลับมาชาวบ้านเขาว่ายังไงบ้างคะพี่เคน
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ข้าวก่ำคือข้าวเหนียวดำนี่เองนะครับ
อ่ะที่มันจะหนึบๆหน่อยนะ
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ภาคเหนือเนี่ยเราจะเรียกว่าข้าวก่ำนะครับ แล้วก็เผอิญเป็นข้าวที่ได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยนะครับ
ค่ะ อาจีไอเหรออา
เป็นข้าว จีไอ ครับ ปลูกได้ แปด จังหวัดภาคเหนือเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เขาจะมีแบ่งย่อยเป็น สี่ สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือสายพันธุ์พะเยา ทำไมมันถึงหายไปเพราะว่า
นั่นน่ะสิเมื่อกี้บอกเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ด้วยนะ
เพราะว่าคิดว่ามันทานยากครับ เพราะมันเป็นข้าวที่เปลือกแข็งครับ
อ๋อ
นะครับจริงๆอ่ะเขามีศักดิ์เป็นปู่แท้ๆของไรซ์เบอร์รี่ที่เราชอบทานกันเลย ใช่ครับ
ชอบ ถ้า
ใช่ครับ
ถ้าไล่เรียงแบบสายสกุลนี่คือปู่แท้ๆของไรซ์เบอร์รี่
อา เขาคือต้นตระกูลครับ
แต่ไรซ์เบอร์รี่มันจะเคี้ยวง่ายกว่าใช่ไหมอันนี้มันจะหนึบกว่าเนาะวันนี้ถือว่าคนคนนี้นะคะรักษาไว้ซึ่งพันธุ์ข้าวก่ำที่กำลังจะหายไปและต่อยอดเป็นอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันอีกที
ใช่ ได้ครับ
แต่เรามาถึงที่แล้วที่ทุกคนชีขอไปลงปักต้นกล้าดำนาเลยได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้ร่วมพิธีแหกนาไปแล้ว
ยินดีเลยครับ ครับ ได้ครับ เดี๋ยวมีแม่ ๆ นะครับ เป็นกูรู
จ้ะ เอาโอเคเดี๋ยวเบรกหน้าเจอกันค่ะกลับมาเบรกสองค่ะนี่
ครับผม
Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตเราตอนนี้เราจะมาดำนากันแล้ว
ใช่แล้วครับ วันนี้จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ พาน้องเชียร์ปลูกเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
ชื่อคุณต้นยี่ครับ
ได้
เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน
คุณต้นยี่
Bioblack ครับ
ต้นยี่สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คำถามแรกแม่ชอบดูแปดเทพอสูรมังกรฟ้าใช่ไหม
ใช่ <laughs>
ใช่ไหมแล้วหน้าเขาเหมือนด้วยนะ
ขอบคุณครับ <chuckles>
ต้นยี่
ครับผม
ยังไงคะคุณคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแบบนี่เลยเหรอลงต้นกล้านี่เลยเหรอคะ
คือจะเรียกว่าต้วนเชี่ยวชาญไหมต้วนไม่กล้า
เออ
confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคนที่เชี่ยวชาญมากกว่าต้วนนี่คืออยู่ด้านหลังต้วนทั้งหมดเลยครับผมมันคือภูมิปัญญาของคนที่นี่ครับผมคือเราพยายามที่จะดึงเขากลับมาแล้วก็กลับมาสร้างธุรกิจที่มันจะสามารถต่อยอดทำให้ข้าวก่ำมันกลับมาเป็นพืชเศรษฐกิจ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่คนในชุมชนเนี่ยสามารถภาคภูมิใจกับเขาได้
อ่าเอาเป็นว่านี่คือคนรุ่นใหม่คนหนึ่งที่มาช่วยกันขับเคลื่อนนะคะในภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฉะนั้นแล้วลุยกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
อ่านี่นี่หยิบออกมาแล้ว
อ่า
แล้วเราก็จับอย่างนี้
ใช่ครับผมกดลงไปในโคลนใช่
กดลงไปจับเป็น mini heart ได้ไหม
ได้นี่
แม่แม่เหลือที่ให้หนูบ้างแม่
โอเค
อ่ะเล่าเล่าไปทำไปแต่ตอนนี้หนูไม่รู้หนูใส่ถุงมือทำไมน้ำเข้าไปเต็มถุงมือหมดแล้ว
ปากไปอย่างนี้เลยครับ <laughs> ซึ่งนาของเราครับผมเรากล้าที่จะพูดว่าสามารถถอดรองเท้าแล้วก็ลงเหยียบนาได้โดยที่เราเราไม่ต้องกลัวอะไรเลยครับผม
เพราะว่านี่ไร้สารเคมีเลยใช่ไหมแม่
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคประมาณนี้
แม่หนูได้อยู่ไหมหนูหนูไม่สวย
ได้ได้เชียร์ได้ครับผม
เก่งเลยเก่งเลยค่ะ
สวยไหม
สวย
ไม่หนูว่าสวยไหม
<laughs>
ต้องการแค่นี้แหละสมมุติเราลงต้นกล้าวันนี้เก็บเกี่ยวอีกทีได้เมื่อไหร่นะคะ
อือฮึ ปกติแล้วสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเริ่มเขาเลยบอกว่าปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่ออ่าแต่ข้าวก่ำเราอะครับเขาจะเป็นข้าวนาปีซึ่งเขาจะไวแสงเขาจะออกผลผลิตในช่วงเวลาที่กลางวันสั้นกว่ากลางคืนมันเลยทำให้ต้นข้าวเขามีเวลาพักผ่อนเยอะพอต้นข้าวเขาได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่เขาเลยออกรวงออกผลผลิตในช่วงนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วมันจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ช่วงประมาณปลายพฤศจิกาจนถึงต้นธันวาครับผมซึ่งมันจะทำให้ได้วิตามินคุณค่าสารอาหารเนี่ยเต็มที่มากที่สุด
ค่ะ โอ้โหไม่น่าเชื่อนี่เมื่อกี้แบบตีลังกาลงไปแล้วก็ขึ้นมาหัวพ้นน้ำเฉยเลยเลยไม่เปียกเลยเหรอคะ
อ๋อครับ เป็นนักกายกรรมครับ <chuckles> ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ล้อเล่นครับ <chuckles> ครับผมครับผม
รับมุกด้วยล้อเล่นล้อเล่นนะคะแต่นี่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตลงปักต้นกล้า
รู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นครั้งแรก
คือรู้สึกดีใจอยู่แล้วเพราะว่าในชีวิตไม่เคยได้ทำนะคะแต่ว่ารู้สึกมีความสุขแล้วกัน
ครับ ครับ
เพราะว่า แม่ๆพ่อๆเนี่ยคือน่ารักอะ
ครับ
แล้วก็บรรยากาศรู้สึกเหมือนเราเป็นคนในครอบครัว
ครับ
เหมือนเชียร์อยู่พะเยาแต่เกิดเลยนะน่ารักมากน่ารักมากๆนะคะแต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของการลงมือทำก็ได้แล้วนะคะได้ร่วมพิธีแหกนาก็แล้วนะคะพูดถึงอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะเรื่องของ
<laughs> ครับ
จี ไอ หรือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ใช่ครับ
ข้าวก่ำนี้ก็ได้รับ จีไอ
สิ่งบ่งชี้ของทางภูมิศาสตร์เช่นกัน ถูกต้องครับ
เย้ คือจะบอกว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี้นะคะถ้าเราเห็นสัญลักษณ์นี้เมื่อไหร่เนี่ยนี่คือความพิเศษของผลผลิตเฉพาะพื้นถิ่นเลยนะ
สำหรับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือที่เรียกสั้นๆว่า จี ไอ คือสิทธิของชุมชนที่มีสินค้าเชื่อมโยงกับพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ โดยคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้ามาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่สามารถหาได้จากพื้นที่อื่นๆ สินค้าที่สามารถขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในประเทศไทยมี สาม ประเภท คือ สินค้าเกษตรกรรม สินค้าหัตถกรรม และสินค้าอุตสาหกรรม หรือเกษตรแปรรูปด้วยเหตุผลนี้เอง จี ไอ จึงเปรียบเสมือนแบรนด์ของท้องถิ่น ที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้านั่นเองค่ะ
คือถ้าพูดเห็นภาพง่ายๆนะคุณผู้ชมนะเอาตอนเด็กเชียร์รู้จักอันนึงเลยคุ้นหูสุดไข่เค็มไชยา
ครับ
ตอนแรกเชียร์เข้าใจว่าเป็นของพี่เอไชยามิตรชัยอ่ะเพราะว่าแบบอุ๊ยตายแล้วเขาเป็นพระเอกลิเกแล้วเขายังทำไข่เค็มอีกเหรออย่างเงี้ย
ครับ <chuckles>
ไม่ใช่นะไชยาคือชื่ออำเภอ
ใช่ครับ อำเภอที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นของดีประจำอำเภอเนี่ยแหละแล้วดูสิไข่เค็มไชยารู้จักทั่วบ้านทั่วเมืองหรือถ้าไปอีกก็ส้มโอนครชัยศรีอ่าหรือว่าชามไก่ลำปางคือไม่ได้มีแต่ของกินนะส่วนพะเยา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่เลยครับ ครับ ครับ
มีอะไรที่ได้รับสัญลักษณ์ จี ไอ บ้างคะค่ะ
อย่างแรกก็ชอบทานลิ้นจี่ไหมครับลิ้นจี่เหนือ
โอ้ชอบมากลิ้นจี่เหนือต้องลิ้นจี่เหนือ
เนาะลิ้นจี่ต้องภาคเหนือใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลิ้นจี่ก็คือเป็นลิ้นจี่แม่ใจครับ อำเภอแม่ใจนะครับ อยู่ที่จังหวัดพะเยา
อุ๊ยมันอร่อยยังไงอะคุณเคน
นะครับลิ้นจี่เขาจะมี เอ่อ ความแห้ง
อ
นะครับ กืรอบ
ม
มีสีขาวขุ่น ไม่แฉะน้ำ ทานแล้วเนี่ยน้ำแบบไม่ได้เยอะมากนะครับ
ค่ะ
กรอบ ๆ กำลังดี รสหวาน แล้วก็กลิ่นหอมครับ
อุ๊ย อันนี้นี่แก้ pain point นะเพราะเวลาเราแกะลิ้นจี่อะชอบน้ำพุ่งใส่หน้า
ใช่ไหมครับ อืม
โอ้มันปั๊วมาเลยอย่างเงี้ยแล้วบางทีมันแบบตกใจอะอันนี้คือมันจะกรอบแห้ง
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
อุ๊ยน่ากิน
มีข้าวหอมมะลิครับ อ่า ที่เราชอบทานกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยครับนอกจากทุ่งกุลาร้องไห้ที่เขาดังแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อะฮะ
ก็มีที่พะเยาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ปีล่าสุดเพิ่งได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง ครับประกวด้
โอ
ข้าวหอมมะลิ
อุ๊ยตายแล้ว
ทั้งประเทศไทยนะครับ
ข้าวเขามีมงนะ <chuckles>
ครับผม
เขามงสองนะเออ
<chuckles> ครับผม ลักษณะเด่นนะครับ ก็จะมีเป็นเมล็ดที่มีรูปร่างเรียว ยาว แล้วก็เมล็ดใส
อืม อืม
นะครับ แล้วก็หุงแล้วก็เนี่ยนุ่มมาก แล้วก็มีกลิ่นหอม
ค่ะ อุ๊ยหิวข้าวแล้วตอนเนี้ย
เออ ก็ส่วนสุดท้ายพระเอกครับ
ค่ะ
ที่เรากำลัง นำเสนออยู่ในวันนี้นะครับข้าวก่ำล้านนาครับวันนี้นำเสนอในสายพันธุ์พะเยาครับลักษณะเด่นก็จะมีเมล็ดที่สีดำนะครับเข้มเลยนะครับจริงๆเนี่ยเขาเข้มตั้งแต่ตัวต้นเลยครับนะครับต้นที่ปลูกเนี่ยพอเขาโตแล้วเนี่ยทุ่งนาจะเป็นสีสีม่วงก่ำนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากมีสารต้านอนุมูลอิสระครับชะลอวัยนะครับ <laughs> หลายๆอย่างเลยครับที่ดีครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม อา โอ้ ค่ะ ก็จะบอกว่าอย่างงี้ คือจริงๆแล้ว จี ไอ เนี่ย คือฟังแล้วอาจจะไม่ได้เข้าใจหรือ เอ๊ะ มัน มันคืออะไร ต้องทำยังไงให้ได้ ก็ต้องบอกว่ากระบวนการหรือกรรมวิธีในการปลูกในการคิดค้นหรืออะไรก็แล้ว แต่ให้ได้สิ่งที่เป็นลักษณะบ่งชี้เฉพาะว่าอย่างเงี้ย ข้าวก่ำเนี่ยต้องเฉพาะที่นี่พะเยาเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
เราไปศึกษาของกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนบริโภคอย่างเรา ถ้าสมมติเราเห็นเนี่ย สมมติเอ๊ะข้าวก่ำจะกินที่ไหนดี แล้วพอเราเห็น จี ไอ ว่าอ๋อของพะเยามี จี ไอ เราก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้ต้องเป็นข้าวก่ำที่
ของดีแน่ๆ
ของดีประจำจังหวัดประจำพื้นถิ่นหากินที่อื่นไม่ได้
ครับ
เพราะว่า จี ไอ นะคะ เขาจะต้องมีมาตรการที่ตรวจสอบได้มาตรฐานต้องคงที่ด้วยนะ ถ้ามาตรฐานตกสินค้าไม่ได้คุณภาพเมื่อไหร่โดนถอนอีก
ที่สำคัญที่สุดต้องเป็นไปตามฤดูกาลด้วย
ค่ะ นี
น่ะครับ
อ่ะก็ลองไปศึกษาดูนะคะ เพราะเชื่อเลยค่ะว่ามันจะทำให้สินค้าของเราเมื่อได้พูดแล้วว่าเราได้รับเครื่องหมาย
ครับ
จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ดีนะคะ จะเพิ่มมูลค่าในการสื่อสารการตลาดได้อีกนะคะ ก็จะทำให้คุณขายง่ายขึ้น คนกินก็จะรู้สึกถึงคุณค่าของพื้นถิ่นมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับผม
จี ไอ ก็ได้ไปแล้ว ได้ลงมือทำก็ได้ไปแล้วนะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งการต่อยอดกราโนล่าจากข้าวก่ำ
ด้วยแนวความคิดที่ในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยแหละครับอยากที่จะนำเสนออาหารเนี่ยตัวนี้ซึ่งมันกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เราต้องการขยายตลาดอย่างรวดเร็วก็ต้องเป็นอาหารที่ยอดนิยมที่คนทั้งโลกเนี่ยทานทุกเช้าแล้วก็ทานซ้ำบ่อยๆนั่นก็คือซีเรียลอาหารเช้าที่เรียกว่ากราโนล่า
ค่ะ อะฮะ นี่
กราโนล่าคือซีเรียลที่มีคุณค่าทางสารอาหารสูงกว่าซีเรียลทั่วไปเขาถึงเรียกว่ากราโนล่าครับ
ค่ะ โอ๊ย พูดอย่างงี้ไม่เห็นภาพ เราต้องเจอตัวจริงดีกว่าช่วงหน้ากราโนล่าข้าวก่ำค่ะ
ครับ
English Business Class สนับสนุนโดย Artist Factory ศูนย์แนะแนวด้านการศึกษาต่อต่างประเทศเฉพาะทาง และพันช์ก็ได้มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เช่นกันค่ะ ดังนั้นภาษาอังกฤษในวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของเวลากันบ้างดีกว่าค่ะ หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า since กับ for ใช้ต่างกันอย่างไร ต่างกันตรงที่ since ใช้เพื่อบอกเวลาเฉพาะเจาะจงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ I have started this business since two thousand four และ for ใช้เพื่อบอกระยะเวลาค่ะ เช่น I have been doing this business for twenty years และแน่นอนค่ะ เวลาเป็นสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากัน ดังนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่านะคะ Quote of the day วันนี้ขอเสนอ Don't watch the clock, do what it does, keep going อย่ามัวแต่ดูนาฬิกา แต่ให้ดูสิ่งที่นาฬิกาทำค่ะ เดินหน้าต่อไป Keep going นะคะ English Business Class ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาต่อยอดความรู้ของทุกคนนะคะ And I'll see you again next Sunday. Bye!
วันนี้นะคะ Business Class ธุรกิจพลิกชีวิตนะคะ เต็มอิ่มมาก คือได้มาสัมผัสถึงพิธีแหกนาที่โอ้ยหายไปห้าสิบ
ครับ
ปี เพิ่งจะกลับมาได้มีโอกาสทำนะคะ
ใช่ครับ
และเชียร์ก็ได้มีโอกาสมาร่วมด้วย หรือแม้กระทั่งข้าวก่ำสินค้าที่ได้รับเครื่องหมายรับรองของ จี ไอนะคะวันนี้ต่อยอดเติบโตสร้างมูลค่าทางธุรกิจไปอีกเป็นกราโนล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ครับผม
โอ้แล้วนี่ตัวจริงอยู่นี่ละ
<chuckles> ครับ
เราคุยกันมาตั้งนาน ปักต้นกล้ากันมาตั้งนานนะคะ จนนี่คือผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจ
นี่ครับ ข้าวเมล็ดข้าวเปลือก
ก็คือ
อ่า ข้าวที่กระเทาะเปลือกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่แหละ
ถือว่าเป็นข้าวกล้องครับ อันเนี้ย
เนี่ยสวยมากเลย
อันนี้เป็นที่มาเลยครับของ
ค่ะ
ของชื่อแบรนด์นะครับ
ค่ะ ชื่อแบรนด์คือ
Bioblack ครับ
Bioblack
อืม
ซึ่ง Bioblack ก็คือเป็นกราโนล่า
ใช่ครับ
ข้าวก่ำ
ใช่ครับ
อืม ตอนนี้มีมีรสชาติยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ทำไว้ สาม รสชาตินะครับเบื้องต้นมีรสธรรมชาติ
ค่ะ
ก็มีรสน้ำผึ้งนะครับ เราใช้น้ำผึ้งดอกลำไย ก็รสสุดท้ายก็จะเป็นรส เอ่อ ดาร์กช็อกโกแลต จะใช้ช็อกโกแลต เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นดาร์กช็อกโกแลต แล้วก็ให้ความหวานด้วยน้ำผึ้งขมดอกสะเดาครับ
ค่ะ โอ้ โอ้โฮ
นะครับ ก็มีความพิเศษในทุก
ตายแล้ว
เอ่อ ingredient หรือว่าวัตถุดิบที่เราคัดสรรมาเลยนะครับ เพื่อที่จะให้สิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์มาเนี่ยให้ไปถึงมือของ
อา
ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคอย่างสมบูรณ์ครับ
อืม อะ จากข้าวก่ำ จากผืนนาตรงนี้ แปลงร่างไปเพิ่มมูลค่าเป็นกราโนล่า
ครับ
นะคะ นอกจากจะยืดอายุแล้ว เพิ่มมูลค่าไปด้วยราคาขายก็สูงขึ้นได้อีก
ถูกต้องครับ ใช่ครับ จากปกติที่เขาซื้อขายข้าวเปลือกกันกิโลละประมาณแบบว่าไม่ถึง
ค่ะ
สิบ บาทอะครับ
กิโลหนึ่งไม่ถึง สิบ บาท
ใช่ครับ แต่ข้าวก่ำเนี่ยพอมาแปรรูปเป็นกราโนล่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะต่ำๆก็กิโลละ หนึ่งพัน บาท
กิโลละ สิบ เป็นกิโลละพัน
ใช่ครับ
พอพูดอย่างงี้ แม่ ๆ พ่อ ๆ มีกำลังใจเลยใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ครับ ใช่ครับ แต่เรา เราไม่ใช่เน้นในเรื่องของ ของกำไรอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าธุรกิจของ Bioblack จริงๆเนี่ยเราจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อที่จะสร้างแรงขับเคลื่อนของเศรษฐกิจฐานรากโดยใช้ทรัพยากรท้องถิ่นที่เขามีในท้องถิ่นจริงๆนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็น เอ่อ จี ไอ ด้วยเนี่ยนะครับ เราอยากสนับสนุนให้พี่ๆน้องๆนะครับลูกหลานนะครับ
ค่ะ
กลับบ้านมา
อะ สิ่งที่เราทำอยู่ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย
ครับ
มูลค่ามันก็จะเสื่อมถอยไปเรื่อยๆอะอย่างเมื่อกี้สมมุติถ้าเราขายกิโลละ
ใช่ครับ
สิบ บาท ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงหรือมีนวัตกรรมมันก็จะขายอยู่เท่าเนี้ย
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าสิบ บาทเท่าเดิมเนี่ย ต้นทุนแพงขึ้น มันจะเหลืออะไรให้เรารับประทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนหนุ่มคนสาวเขาก็เลยต้องออกไปทำงานที่อื่น ไปเข้ากรุงหรือไปไหนก็แล้วแต่ที่เขาต้องจากบ้าน เชียร์เชื่อนะว่าคนที่เขาอยู่บ้านเนี่ยไม่มีใครอยากจากบ้านไปไกลหรอกแต่มันจำเป็น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้พอเห็นแล้วนะคะว่าอุ๊ยถ้าเรามีนวัตกรรมขับเคลื่อน
ครับ
มีกระบวนการหรือวิธีการคิดที่เอาองค์ความรู้มาเสริมและเพิ่มมูลค่าของสิ่งที่ทำอยู่เดิม เมื่อกี้กิโลละ
ครับ
สิบ บาทเป็นกิโลละพัน
ใช่ครับ
เราก็จะได้มีโอกาสทั้งกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
พัฒนาชุมชน ไม่ได้พัฒนาแค่สร้างรายได้ให้ครอบครัว แต่ชุมชนเราก็จะเจริญก้าวหน้า
ใช่ครับ
พี่เคนเป็นคนหนึ่งที่กำลังพยายามทำเรื่องนี้อยู่ซึ่งเชียร์ชื่นชม
ครับ
มากๆ Bioblack จะพัฒนาไปเป็นอะไรอีกคะพี่เคน
Bioblack จริงๆเนี่ยเอ่อเราเริ่มจากการเป็นกราโนล่าเพราะว่าข้าวก่ำล้านนาเขากำลังจะสูญพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล่นตลาดที่ใหญ่แล้วก็คนบริโภคซ้ำทุกเช้าก็คือเป็นอาหารเช้าของต่างชาติ
ค่ะ อืม
ผมเดินทางบ่อยนะครับก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยทานอันนี้ได้โดยไม่มีข้อจำกัดนะครับผลิตภัณฑ์ที่จะพัฒนาต่อไปเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมีให้ชิมด้วยนะครับ
อา
เราทำเป็นสินค้ายอดนิยมอีกตัวหนึ่งก็คือช็อกโกแลตบาร์
ค่ะ โอ
ครั้บที่ใส่เมล็ดข้าวก่ำนะครับปกติเราจะเห็น
โอ๊ย มันจะเป็นกรึบ ๆ เหรอคะ?
ใช่ครับเหมือนกับถั่วครับเพราะข้าวก่ำเนี่ยมีคุณสมบัติหอมหวานแล้วก็กรอบนะครับ
อา อาๆ ๆ คือไม่ต้องพูดเยอะเลยสิ่งที่ทำเชื่อว่ามันสะท้อนเป็นคำตอบอยู่แล้วแต่ถ้าวันนี้ถ้ามีน้องๆ
ถูกครับ
หรือมีคนรุ่นหลังที่กำลังมองหาว่า เอ๊ะ วิธีคิดหรือเราจะกลับมาพัฒนาอะไรที่เป็นของบ้านเกิดเรายังไง
ครับ
พี่เคนอยากจะบอกอะไรกับคนที่ดูอยู่บ้างคะ สูตรลับพลิกชีวิตของเรา
สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือการตอบแทนนะครับก็คือความกตัญญูนะครับแล้วก็ความกตัญญูเนี่ยมันส่งผลไปถึงห่วงโซ่อุปทานทั้งระบบเลยครับตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งธุรกิจเนี่ยนะครับที่จะเกิดความยั่งยืนเนี่ยมีในเรื่องของ
ค่ะ
people planet profit
อะฮะ
นะครับกำไรสิ่งแวดล้อมแล้วก็ชุมชนแต่เดี๋ยวนี้มันไม่พอแล้วครับ
ค่ะ อืม
มันต้องมีอีกสองตัวเข้ามา
อะไรคะ?
เพิ่มเติมนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือคำว่า peace ก็คือสันติสุขครับ
ค่ะ
เอ่อเก่งคนเดียวไม่ได้ครับต้องเก่งไปด้วยด้วยกันทั้งหมดครับด้วยกัน
เออ มันมัน เชื่อว่ามันหมดยุคแล้วนะที่จะเก่งคนเดียวชนะคนเดียวมันหมดยุคแล้วเนาะเออ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ข้อสุดท้ายพิลาสุดท้ายก็
ค่ะ
partnership เนี่ยแหละครับการทำงานร่วมกันการสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์อันนี้แหละครับอยากฝากเป็นข้อคิดให้ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเกษตรเป็นหลักเนี่ยครับควรที่จะมองเห็นคนรอบๆข้างไม่มีการเบียดเบียนกันแล้วก็ไปด้วยกันแล้วก็เราจะสำเร็จเป็นผลิตภัณฑ์ไทยเป็นแบรนด์ไทยที่ประสบความสำเร็จในตลาดโลกได้ครับ
อืม ค่ะ โอ้ ชอบมากจริงๆนะคะ นี่ นี่คือจิตใจที่เสียสละด้วยนะเพราะว่าต้องใช้คำว่าการจะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างนะคะ
ครับ
คือมันต้องใช้สละทั้งเวลา สละทั้งจิตวิญญาณนะคะ คือคุณเคนเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เชียร์เห็นนะ อันนี้คือคุณเคนไม่ต้องตอบเองเลย เพราะว่าเชียร์พูดให้เลย เชียร์เห็นจริงๆนะคะ แล้วแรงขับเคลื่อนที่สำคัญมันไม่สามารถหมุนกงล้อไปได้คนเดียวอะ เนี่ยแหละการร่วมมือร่วมใจกัน หรือแม้กระทั่งวันนี้จากเกษตรที่อาจจะต้องใช้วิธีลัดในการไม่ใช้อินทรีย์ วันนี้ทุกคนพร้อมใจกันมาใช้อินทรีย์ และพอมันเกิดความการเปลี่ยนแปลงในวงกว้างเนี่ย มูลค่าที่เพิ่มขึ้น ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
มันก็จะกลับมาเรื่องแรกว่าทำไมเกษตรกรเราถึงความเป็นอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง มันเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องช่วยกันนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกัน วันนี้ขอบคุณพี่เคนมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเราจะเป็นกำลังใจให้กับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากครับน้องเชียร์ครับ
Bioblack นะคะรวมถึงนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกสินค้าของชุมชนเลยนะคะ ว่าการจะได้รับ จี ไอ มาเนี่ย มัน มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ง่าย แต่เชื่อเถอะไม่ยากจนเกินไปและเมื่อได้มาแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ขอให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วก็เรามาติดตามว่าพะเยาจะมีสินค้า จี ไอ เพิ่มอีกยังไงบ้าง แต่วันนี้ค่ะ ธุรกิจพลิกชีวิตของเชียร์นะคะ แล้วก็ของคุณผู้ชม เจอกันได้ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงเช้านะคะ หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ CHEER UP Channel นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่จ้า สวัสดีเจ้า นี่คือปรางองค์พี่และปรางองค์น้องนะคะ มีบางกลุ่มมีบางความเชื่อว่าการเดินผ่านประตูของปรางองค์น้องเนี่ยจะมีหน้าการที่เหมือนเป็นยักษ์เล็ก ๆ อยู่ตรงเนี้ยนะคะ เขาจะกัดกินเขาจะดูดสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัวเรา นี่คือองค์จำลองที่สเก็ตออกมา แล้วก็ทำเป็นครั้งแรกในโลกเลย
ใช่ค่ะร้อยคนเนี่ยอย่างน้อยมีหนึ่งคนเท่านั้นน่ะจะเป็นครูและสืบสานตรงนี้ต่อไป
ฟังแล้วขนลุกแล้วเนี่ย
ใช่
ฟังแล้วขนลุก